เอาละค่ะ ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเปี้ยใน Minecraft เวอร์ชันจะห้าจุดศูนย์นะคะ ในช่อง Mister Summy Summy Channel นะคะ รู้สึกว่าจะพูดสลับกันนะ เอาใหม่ สวัสดีคราวนี้ค่ะก็กลับมาพบเปรี้ยวใน ขอ ไว้ มองบนแป๊บ มองบนแป๊บ โอเค โอเค โอเคโว้ย กดผิด อ่ะ กดอะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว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 ใจเย็นๆเรายังไม่เล่นหมวด hard ตอนนี้นะคะ โอเควันนี้ก็จะมารีวิวบ้านใหม่นะคะ หรือว่า world ใหม่นั่นเอง เพราะว่า world ที่เปรี้ยวเคยเล่นมา สองสาม อันนั้นนะก็ลบไปหมดแล้ว มันไม่ดีพอก็เจ็บปะ แห่ แล้วก็จะมารีวิวบ้านใหม่นะคะ ซึ่งอันนี้อยากบอกว่าคงจะไม่เปลี่ยนแล้ว ซึ่งเวลาเข้ามาก็จะมี cobblestone เอาไว้ชนหัวเลยนะคะ ปาก โอเค เอาไว้เผื่อกันพวกแบบซอมบี้อะไรเข้ามานะคะ ได้ชนนี้ แล้วก็ สังเกตว่าทุกบ้านที่พี่เราทำนะคะ จะต้อง ตกหลุม จะต้องมีเอ่อ shelf หรือกล่องนะคะ ไว้ข้างล่าง แบบหลายๆกล่องนะคะ นี่ก็เป็น foot แปลว่าเท้านะคะ ไม่ใช่ food แปลว่าอาหารค่ะ ก็จะเป็นอาหาร อันนี้เป็นเครื่องมือต่างๆนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นกล่องว่างเปล่าดีกว่า นี่เป็น cobblestone นะคะ ก็ได้จากการลงเหมืองมาเนาะ แล้วข้างล่างก็จะเป็นพวกชุดเกราะพวกอาวุธนะคะ ซึ่งไอ้พวกเนี้ยก็ได้จากการที่ได้หมวด hard แล้วก็ไปตีพวกซอมบี้ skeleton ที่ใส่ชุดเกราะนะคะ อันนี้ก็ว่างเปล่า นี่ก็เป็น diamond นะคะ แล้วก็เป็น เอ่อ เป็น ไข่ของหมาป่าแล้วก็ของหมานะคะ เป็น shader แล้วก็ชุดเกราะของหมา ข้างบนนี้ก็เป็นเกี่ยวกับพวกไม้ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวเก็บขนสัตว์แป๊บ เอ่อ ขอเก็บของที่ไม่จำเป็นก่อนแป๊บหนึ่ง เนื้อซอมบี้ก็ไม่จำเป็น แล้วก็ ชุดเกราะที่ได้มา โอเค เอาเราลืมใส่รองเท้าเหรอ ช่างมันเถอะ แล้วก็อาวุธ โอเค แล้วก็มีธนูอะไร อึบ โอเค ก็จะสังเกตเลยนะคะว่าทางบ้านเนี่ยเปรี้ยวจะไม่ปักทอสไว้ เพราะว่ามันเปลือง เหรอ ไม่รู้ ก็จะใช้เป็นนี่แทนนะคะ ไอ้เจ้านี่ก็จะเป็น เอ่อ อะไรนะ โอ้ย เมื่อกี้ก็พูดได้แล้วว่ามันคือ อ๋อ รู้แล้วมันคือ glowstone นะคะ ได้มาจาก Nether นะคะ จึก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  เอ่อ คือใครเป็นแบบเราบ้างคะ เป็นแบบ ใน Minecraft อะ ไม่รู้ว่าเวอร์ชัน หา ม้านี่มาจากไหนเนี่ย เฮ้ย ยู ยูมาจากไหนอะ วาย ยูมาจากไหนเนี่ย จำได้ว่าเลี้ยงอยู่ห้าตัวนะ อึบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ครบนี่ นี่หลงฝูงมาปะเนี่ย คือเวลาที่แบบเราสร้างประตู Nether สมมติเปรี้ยวสร้างตรงนี้นะ หน้าบ้านนะ หนีนะ แล้วพอเข้าไปปุ๊บอ่ะไปประจนภัยอะไรเสร็จปุ๊บออกมาเนี่ย มันไม่ใช่ตรงหน้าบ้านอะแล้วมันไปโผล่ที่ไหนไม่รู้เหมือนแบบ หลุดไปอีก world นึงอะแล้วกลับไม่ได้ด้วยนะ หาทางกลับก็กลับไม่ได้ นอกจากแบบยอมตายอะ เออ ไม่งั้นก็กลับไม่ได้อะแล้วก็เสียของหมดเลยอะไรประมาณนี้ ก็เลยไม่ไป Nether แล้วค่ะ ไม่ไปแล้วค่ะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวขุดให้ดู ตรงนี้จะเป็นเหมืองใต้บ้านเองนะคะ จึง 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 แล้วก็ ลงไปนะคะ จะเป็นเหมืองใต้บ้านอันนี้นะคะ โอเค ถึงไหนแล้ว อ๋อ แล้วก็ลงไปข้างล่าง จึง ทำไมข้างล่างมันมืดจังเลย เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว ก็คือแบบ ขุดเพลินจนกระทั่งมาถึง bedrock นะ จึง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  ซึ่ง เออจำได้ว่าเจอเพชรนี่วะ diamond จ้า เห็นไหมนั่นคือ diamond น่ะ เห็นไหมน่ะ ซูม ซูมสิ ซูม ซูมไม่ได้ โอ้ diamond ฉันยังไม่ขุดแกไปหรอก เพราะฉันไม่มีที่ขุด fortune น่ะ โอ้ยอยากจะเข้าไปกัดมันจริงๆเลย ช่างมีค่าในเช่นนี้ แล้วก็ปักไฟเป็นการบูชานะคะ ส่วนใหญ่ทอดหมดไปก็ไอ้เจ้าพวกนี้แหละ โอเค ขึ้นไปข้างบนดีกว่านะคะ เพราะว่ายังรีวิวไม่หมดเลย อืดจืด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  เนื้ออะไร อ๋อ เนื้อหมูเปล่าวะ หิวยังเหรอ อ๋อ ยังไม่หิว จึงถึงแล้ว ยังไม่ต้องอุ่นแล้วกัน โอเค แล้วก็ไปดูชั้นสองกัน มี อุ้ย เวรกรรม เผลอไปกดโดดอ่ะ โอ้ย อยากจะร้องไห้ โอ้ย อยากจะร้องไห้จริงเลย ไม่นะ glowstone ฉัน ไม่ อืดจะ อืด ชึโอเค นี่ก็เป็นที่นอน ยังไม่นอน ก็ข้างบน ส่วนใหญ่นะคะ เปรี้ยวก็จะสร้างระเบียงไว้ชั้นบนสุด เพราะว่าเวลาเล่นโหมด hard เนี่ย สมมุติว่า เอ่อ ซอมบี้นะคะ จะอยู่ตรงเกาะกลางตรงนู้น แล้วเรายิงธนูไปเนี่ย อืด กะสูงๆเลยแบบ เออ มันก็จะอยู่แบบประมาณแบบอย่างนั้นนะคะ อย่างเงี้ย ก็คือแล้วแต่ว่าเราจะกัดระดับ แต่ว่าระดับชั้นที่สามเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่เป๊ะเวอร์มากนะคะ แบบยิงได้ไกล ทำไมไกลแล้วกระดกลิ้น ยิงได้ไกลนะคะ แล้วก็ส่วนข้างหลัง ข้างหลังบ้านเปรี้ยวก็จะเป็น เอ่อภูเขานะคะ ซึ่งเปียจะปักท็อตแค่หนึ่งสองสามให้พวกซอมบี้เกิดนะคะ แล้วก็เวลาเกิดเนี่ยก็เข้าไปไฟกับมาตรงนี้เลยนะคะ ไม่สร้างเลยป้องกันนะ ไม่นะ เอาเอาโยนของเฉยเลย เอาเอาเป็นไรวะเนี่ย โอเค เวลานั้นก็แบบกระโดดไปเอื้อแล้วก็ตายเลยไม่ทันแหละ จะขึ้นยังไงเนี่ยถามจริง อืดจะโอเค อืด ขึ้นไม่ได้ โอ้ my god ต่อตัวแบบ ขึ้นไม่ได้ อืด อืด สงสัยต้องทำทางเข้าแหละ อืดโอเค แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าพวกซอมบี้หรืออะไรมันจะกระโดดเข้ามานะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันก็กระโดดไม่ได้อยู่แล้ววงเล็บมั้ง นะจ๊ะ ส่วนตรงนี้เนี่ยข้างในก็ไม่รู้ว่าจะทำเป็นอะไรนะคะ ก็ปล่อยว่างไว้ก่อน นะคะ นะแคะ เคก็ยังเหลือชั้นล่างอยู่นะคะ นี้ปล่อยว่างก่อน เช้าแล้ว อันนี้ก็เป็น เอ่อ bookshelf ซึ่งใครๆก็รู้นะคะว่าถ้ามี bookshelf เนี่ยก็ต้องมีอะไร อืดจะลงไปสิ เอื้อ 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 อืมเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย แล้วก็เป็น crafting table นะคะ ก็ craft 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 เอ้ย <laughs> crafting table โต๊ะ enchant นะคะ แล้วก็ craft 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 ซึ่งเราไม่รู้ว่า craft ยังไงนะคะ เพราะว่าเรา craft ไม่ได้ ดูดิ เนี่ย มัน craft ไม่ได้ มีเลเวลนะ ดูเลเวลเก้าใช่ไหม เลเวลเก้า craft อะไรไม่ได้เลยอะเนี่ยสี่สิบอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้อะก็ไม่รู้ว่าทำไม อ่ะทางออกอยู่ไหนปะ อ๋ออ๋ออยู่ทางนี้ ชึบ นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ก็เลยไม่ได้ craft ไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น crafting table crafting table อันนี้ crafting table ของจริงนะคะ โอเค แล้วก็ เป็นคอกม้า เลี้ยงม้าหมดห้าตัวนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้สนใจอะไรมาเลย โอเค แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นฟาร์มข้าว ฟาร์มข้าว ที่เห็นว่าข้าวน้อยๆไม่ใช่เพราะอะไรนะคะ ตอนแรกข้าวมันเต็มหมดเลย แล้วก็เล่นโหมด hard creeper อยู่ตรงนี้ ตีปุ๊บระเบิดปัง ตรงนี้หายหมดเลย ก็เลยต้องซ่อมใหม่นะคะ แล้วก็มีต้นอ้อยตรงนี้ด้วย โอ้มันสูงเร็วเหมือนกันนะเนี่ย สูงกว่าเราอีก อย่างเราสูงแค่เนี้ย Minecraft จะสูงแค่สองบล็อกนะคะ สามบล็อกนี่คือแบบ โอ้โห ต้นอ้อยจ๋า ต้องมองข้างบนเลยอะเงยหน้ามองเลยอะ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ ต้นไม้นะคะ ที่เราปลูกไว้แล้วก็ถอนทิ้งหมดละขี้เกียจปลูกแล้ว แหะ แล้วก็แม่น้ำ มีทราย มีเออ เออม้าบินได้ เอ้ย ม้าลอยได้ ไม่ใช่ โอเค ก็หมดไปแล้วนะคะ ก็แล้ววันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บแห่